เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งคนสำคัญของทีมเราอย่างทางฮาวิเอนเลียตกันก่อนเลย เมื่อเขาดันมาโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บกระดูกฝ่าเท้าแตกตั้งแต่ช่วงที่เขาเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา อาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นทำให้เขาต้องพักรักษาตัวยาวนานหลายเดือนและแม้ว่าเจ้าตัวจะสามารถเรียกสภาพความฟิตของเขากลับมาได้อีกครั้งแต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งภายในทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตได้เลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมจนกระทั่งถึงตอนนี้เราเพิ่งจะเห็นตัวของทางเอนเรียได้รับโอกาสลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมชุดใหญ่ของเราในฤดูกาลนี้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นซึ่งนั่นก็เกิดขึ้นในศึกคาราบาวคัพที่เราเผชิญหน้ากับทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันในรอบก่อนรองชนะเลิศ นั่นจึงทำให้มันได้เกิดเครื่องหมายคำถามตัวโตๆเกี่ยวกับอนาคตของเขาและในตอนนี้มันก็มีอย่างน้อยถึงสองสโมสรที่มีการแสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันและอีกหนึ่งทีมก็คือนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเรานั่นเอง อย่างไรก็ตามล่าสุดทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันย้ายมาทำงานให้กับทางดิซิสแตนฟิลด์สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมายืนยันเลยว่าสถานการณ์ของตัวเอนเลียตในตอนนี้เขาเองไม่ได้มีความคิดเรื่องการจะย้ายออกจากทีมของเราไปแต่อย่างใดแต่ยังคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะพิสูจน์ให้เห็นถึงฝีเท้าของเขาว่าคู่ควรที่จะได้ลงเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่แบบนี้ เพราะมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตัวของทางฮาวิเอนเลียตเองนะลินส์กล่าว พวกเขายังคงยืนกรานว่าตัวของฮาวิเอนเลียตมีความรักให้กับลิเวอร์พูลไม่เสื่อมคลาย เขาเคยตอบปฏิเสธโอกาสที่จะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดเพื่อที่จะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลในอดีตที่ผ่านมาดังนั้นเราจะต้องไม่ลืมเรื่องเหล่านั้นเพราะมันสามารถที่จะอธิบายได้เลยว่าความนึกคิดของเขาเป็นอย่างไรเอนเลียตเองเป็นแฟนตัวยงของทางลิเวอร์พูลตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเด็กนั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงพร้อมที่จะทุ่มเททุกอย่างในงานนี้และเจ้าตัวก็ใช้มันเป็นแรงผลักดันตัวของเขาเองขึ้นมาด้วย ดังนั้นผมคงต้องบอกว่ามันไม่มีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของเขาเลยมันไม่มีประเด็นอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะมีสโมสรไหนที่เกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่ก็ตามที เรื่องของความสนใจจากสโมสรอื่นมันถือเป็นสถานการณ์ปกติที่นักเตะทุกคนเจอได้อยู่แล้วแต่ตัวของเขาเองไม่มีความคิดเรื่องของการย้ายทีม ดังนั้นสิ่งที่ผมยืนยันได้เลยก็คือมันไม่มีอะไรจะต้องสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของทางเอ็นเลียจากสถานการณ์ณปัจจุบัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับทางควีชาควารัสเคเลียปีกตัวเก่งของทางอัสซูล่านาโปลีกันบ้างหลังจากมันมีข่าวแพร่สะพัดออกมาแล้วก็เป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งอย่างน้อยถึงสองคนได้แก่ในรายของทางเดวิดออนสตีนจากทาง The Athletic และพอลจอยซ์ซึ่งเป็นเหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังจากทาง The Times ที่มีการออกมายืนยันตรงกันเลยว่าทีมของเรากำลังให้ความสนใจในตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้และมีโอกาสที่ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะเดินหน้าทาบทามเขาเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้หากมันมีโอกาสที่เหมาะเจาะขึ้นมา แม้กระนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตในดัชแมนของเราก็พยายามจะออกมาลดกระแสข่าวดังกล่าวข้างต้นแต่ล่าสุดทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษก็มีการออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่จริงแม้ว่าจนถึงปัจจุบันมันจะยังไม่ได้มีการถึงขั้นที่พวกเขายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อขอซื้อตัวนักเตะกับทางนาโปลีก็ตาม เรารู้ดีว่ามันมีความสนใจจากทางลิเวอร์พูลในชายคนนี้นะ Sky Sport News ระบุระหว่างที่พวกเขาจัดรายการสดออกอากาศ มันมีความสนใจจากทางลิเวอร์พูลแต่มันยังไม่ได้มีการติดต่ออย่างเป็นทางการในตอนนี้แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือลิเวอร์พูลยังคงเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะณเวลานี้อยู่อย่างใกล้ชิด มันมีการพูดคุยกันค่อนข้างจะเยอะมากและก็มีกระแสข่าวลือว่านักเตะคนนั้นคนนี้อาจจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของพวกเขาไป แต่ทั้งหมดที่เรารู้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสตาร์ดังทั้งสามคนของพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับสัญญาของพวกเขาแต่แน่นอนว่าในอีกด้านหนึ่งทางลิเวอร์พูลเองก็มีการจับตาดูโอกาสในตลาดซื้อขายนักเตะอยู่ด้วยนั่นคือข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่ณเวลานี้ ในๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงความเป็นไปได้ในการไล่ล่าตัวทางควีชาควารัสเคเลียสำหรับทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะแม้ว่าทางลิเวอร์พูลของเราจะให้ความสนใจในตัวนักเตะจริงแต่เรายังคงจดจดจ้องจ้องยังไม่มีการดำเนินการใดๆอย่างเป็นรูปธรรมแต่ในอีกด้านหนึ่งอีกหนึ่งสโมสรได้ก็แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ด้วยอย่างทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงก็ดูเหมือนว่าจะมีการชิงลงมือไปก่อนแล้ว มาทางเปแอสเชรีพอร์ตก็มีการอ้างอิงรายงานข่าวจากทางจานลูก้าดิมาซิโอกูรูด้านการซื้อขายคนดังของทาง Sky Sport อิตาเลียได้มีการยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่าในตอนนี้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังจะปาดหน้าเคว้งในดีลนี้และสามารถจะบรรลุข้อตกลงด้วยวาจาในการจะคว้าตัวเขามาร่วมทีมด้วยสนนราคา เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรซึ่งจะต่ำกว่าเงื่อนไขที่ทางนาโปลีมีการตั้งเอาไว้ในเบื้องต้นที่ แปดสิบ ล้านยูโรอยู่เล็กน้อย นอกจากนี้พวกเขาจะมีการส่งทีมงานเดินทางไปที่ประเทศอิตาลีในสัปดาห์หน้าเพื่อหวังที่จะปิดดีลนี้ลงให้ได้ก่อนที่ทางลิเวอร์พูลจะมีการขยับเขยื้อนตัวไปมากกว่านี้ เปแอสเชและนาโปลีจะมีการหารือกันในช่วงสัปดาห์หน้าเพื่อเป็นการปิดดีลการคว้าตัวควีชาควารัสเคเลียหลังจากมันมีรายงานข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าพวกเขาสามารถบรรลุข้อตกลงด้วยวาจากันได้แล้ว เปแอสเชรีพอร์ตระบุในหน้าเพจของพวกเขา เปแอสเชมีการยื่นข้อเสนอสูงที่สุดอยู่ที่ตัวเลข เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรพร้อมกับมีอีกหนึ่งตัวเลือกรองลงมาซึ่งจะเป็นดีลที่มีการแนบทางมิลานสกีเนียปะกหลังของพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอให้ยืมตัวไปอยู่กับทางนาโปลีโดยที่ทางพวกเขาจะต้องจ่ายเงินค่าเหนื่อยทั้งหมดด้วย เมื่อพูดถึงเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งคนและก็เป็นนักเตะที่ทีมของเราวางตัวเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งจากค่ายเรอัลโซเซียดัดที่ในตอนแรกตัวของนักเตะเองก็มีการตกลงเงื่อนไขด้วยวาจากับทางริชาร์ดฮิวช์ผู้อำนวยการกีฬาของเราได้แล้วแต่สุดท้ายเขาก็มีการเปลี่ยนใจและเลือกที่จะอยู่กับทางเรอัลโซเซียดัดต่อไปหลังจากได้รับคำมั่นสัญญาจากพวกเขาว่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้พร้อมกับทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร แต่ท้ายที่สุดจนกระทั่งถึงตอนนี้คำมั่นสัญญาดังกล่าวข้างต้นก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นเป็นจริงแต่ตามการรายงานข่าวจากทางเบนจาคอบนักข่าวระดับซีเนียร์ของทาง Give Me Sport ก็มีการออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางซูบิเมนดี้นั้นกำลังรู้สึกเสียใจที่เขาตอบปฏิเสธลิเวอร์พูลของเราและเลือกที่จะอยู่กับทางเรอัลโซเซียดาดต่อไปดังกล่าวข้างต้น หลังจากพลาดได้ตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจที่จะไม่มีการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์เบอร์หกคนอื่นเข้ามาเพิ่มเติมอีกจาคอบส์กล่าว ดังนั้นเราจะได้เห็นกันว่าสถานการณ์ในเดือนมกราคมของทางซูบิเมนดี้นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่เขาจะมีการเปลี่ยนใจในเดือนนี้หรือเปล่าหรือมันอาจจะต้องรอเป็นจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ซึ่งเราก็คาดการณ์ได้เลยว่าทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลจะมีการเปิดฉากการพูดคุยกับเขา สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับดีลของทางซูบิเมนดี้ก็คือในตอนแรกทางลิเวอร์พูลเองก็มองโลกในแง่บวกมากๆสำหรับดีลนี้แต่ท้ายที่สุดมันกลับกลายเป็นว่าพวกเขาต้องหันมามองโลกในแง่ลบในเวลาอันรวดเร็วเพราะตัวของนักเตะเองตกอยู่ภายใต้ความกดดันให้เขาต้องเลือกที่จะอยู่กับทางเรอัลโซเซียดาดต่อไป อย่างไรก็ตามสถานการณ์แบบนั้นมันได้ผ่านไปแล้วนับตั้งแต่ที่เขาตัดสินใจจะอยู่กับทางเรอัลโซเซียดาดต่อและในตอนนี้ความรู้สึกของเขามันก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเองจะเริ่มรู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจดังกล่าวนั้นนั่นจึงทำให้เขาเริ่มวางแผนการสำหรับการย้ายทีมออกไปในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เมื่อพูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับแผงกองกลางของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูตัวละครลับใหม่ล่าสุดที่ทีมของเราได้เริ่มดำเนินการติดต่อทาบทามในเบื้องต้นเข้าไปแล้วอีกด้วย นั่นก็คือในรายของทางชูเอาโกเมสดาวเตะตัวเก่งจากค่ายหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์หลังจากตัวของเขาเองก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนับตั้งแต่ที่ย้ายจากทางฟลาเมงโกในลีกบ้านเกิดที่ประเทศบราซิลมาอยู่กับทางวูฟย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยสนนราคา สิบแปดจุดเจ็ด ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบห้า ล้านปอนด์ด้วยกัน อย่างไรก็ตามจากผลงานที่โดดเด่นของเขาดังกล่าวข้างต้นก็ทำให้ตัวของทางโกเมสมีชื่อติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ไปแล้วและได้โอกาสลงสนามรวมทั้งสิ้น เก้า นัดซึ่งก็ทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อทางลิเวอร์พูลของเราติดร่างแหเข้าไปด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลูดี้กันเลตตินักข่าวจากทางสกายสปอร์ตก็มีการออกมายืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลและรวมถึงอีกหลายสโมสรก็มีการติดต่อในเบื้องต้นสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการจะคว้าตัวนักเตะรายนี้แล้วแม้ว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในตลาดรอบนี้จะเป็นไปได้ยากเว้นเสียแต่ว่าจะมีข้อเสนอที่ทางวูฟไม่อาจจะตอบปฏิเสธได้ ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล ท็อตแนมฮอสเปอร์ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็มีการติดต่อสอบถามครั้งใหม่เข้ามาเมื่อไม่นานมานี้เพื่อขอข้อมูลของทางชูเอาโกเมสนะกันเลติโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง จนกระทั่งถึงตอนนี้ทางวูฟเองยังไม่ได้เปิดกว้างสำหรับการพิจารณาเรื่องการขายเขาออกไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้เว้นเสียแต่ว่ามันจะมีข้อเสนอมหาศาลที่อาจจะสามารถทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจในจุดยืนเรื่องนี้ได้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือหากเราย้อนกลับมาดูบทสัมภาษณ์ของตัวโกเมสเองในอดีตที่ผ่านมาสมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่ในลีกบ้านเกิดเขาก็เคยออกมาประกาศกร้าวเลยว่าอยากจะย้ายไปลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลในสักวันหนึ่ง ลิเวอร์พูลคือทีมที่ผมอยากจะย้ายไปเล่นด้วยนะโกเมสกล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์กับทาง อี เอส พี เอ็น บราซิลย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ผมมีความปรารถนามากที่สุดที่อยากจะย้ายไปลงเล่นที่นั่นความฝันสูงสุดของผมก็คือการได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะและครอบครัวของผมเองก็เห็นดีเห็นงามด้วยกับเรื่องดังกล่าวข้างต้น ดังนั้นหากคุณถามว่าอะไรกันคือความฝันสูงสุดของผมในการแข่งขันฟุตบอลผมก็คงต้องบอกเลยว่ามันคือการย้ายไปลงเล่นให้กับสโมสรใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูลอย่างไงล่ะ จากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นเราจะเห็นได้เลยว่าตัวของทางโกเมสเองมีใจให้กับทีมของเรามากขนาดไหนและการที่ทางลิเวอร์พูลมีการติดต่อสอบถามในเบื้องต้นนั้นก็น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ตอบโจทย์สำหรับทุกฝ่าย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ